แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ค่ะ กัญญารัตน์ เผ่าพันธุ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ มายค่ะ ปัญญาภรณ์เผ่าพันธุ์ค่ะ
เหรียญทองซีเกมส์ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ?
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเราซ้อมฝึกซ้อมแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ในการฝึกซ้อมนี้เราไม่ได้สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า
อืม
มีอาการบาดเจ็บค่ะ คือหนูหน้าแข้งแตกค่ะ
อืม หน้าแข้งแตก
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้เราฝึกซ้อมไม่ได้เต็มเต็มที่สักเท่าไหร่ค่ะ ทำให้มีอาการตื่นเต้นในการแข่งซีเกมครั้งนี้ค่ะ
แต่ว่าหายทันก่อนมาซีเกมส์เหรอครับ หน้าแข้งแตก
ก็ยังไม่ได้หายสนิทค่ะก็เราก็อดทนเอาค่ะ
อืม
หมอบอกให้ใส่เฝือกก็ไม่ยอมใส่ค่ะ <chuckles>
แต่ก็ยังได้เหรียญทอง
ใช่ค่ะ
ยากแค่ไหนครับสำหรับการได้เหรียญทองครั้งนี้?
ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าสูสีค่ะ แต่ละประเทศเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมา
อืม
ทัดเทียมเราแบบสูสีมากค่ะ ว่าแต่ละครั้งที่ลงก็มียังมีความตื่นเต้นอยู่ไม่ว่าจะรอบแรกรอบสองหรือว่าแม้กระทั่งรอบชิงอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญทำให้เราได้ทองชนะชาติอื่น ๆ
ความเขาเรียกเอ่อแบบ
การ
มั่นใจมั่นใจในตัวเองค่ะ มีคุยกันตลอดแล้วก็ทำให้เต็มที่ออกมาผลจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญค่ะ
อืม
ขอแค่ว่าเราเราเต็มที่กับสิ่งที่เราได้ทำลงไปก็พอค่ะ
ความเป็นพี่น้องนี่มีส่วนไหม มีส่วนช่วยไหม?
มีนะคะ เพราะว่าเราเราสามารถคุยคุยกันได้ตลอดค่ะว่าเราอยากปรับแก้ตรงไหน
อืม
มีอะไรที่เราอยากอยากปรับแก้ก่อนลงสนาม แล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ
อืม
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเราก็ให้กำลังใจกันอยู่ข้างๆกันตลอดค่ะ
เป็นพี่น้องที่เล่น Duo ด้วยกันมาตลอด
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ?
หนูเล่น
เล่นตั้งแต่เด็กค่ะ
เล่น เล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เล่นมาด้วยกันตลอดเลยค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ห้าขวบค่ะ
อา อืม
ที่ก่อนจะมาเป็นยูยิสู
เห็นว่าได้แชมป์โลก ยู สิบแปด อะไรกันมาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับเหรียญทองครั้งนี้รู้แล้วว่าดีใจกัน อยากจะมอบทองนี้ให้ใคร หรืออยากจะพูดอะไรบ้าง ทีละคนเลย
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณนะคะ ทุกแรงเชียร์ก็กำลังใจจากทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่สนามหรือว่าทั้งผู้ชมทางบ้านครอบครัวอย่างเงี้ยก็อยากมอบเหรียญนี้ให้กับตัวเองแล้วก็ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาเชียร์พวกหนูค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งแรงใจมาว่าพวกหนูรับรู้ถึงแรงเชียร์ไม่ว่าจะอยู่ข้างในหรือว่าดูผ่านจออย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งมาถึงแน่นอนค่ะ
เราล่ะ
หนูก็อยากมอบเหรียญทองนี้ให้กับคนไทยทุกคนนะคะ ถือว่าเราได้ทำหน้าที่นะตรงนี้ในในการเป็นตัวแทนทีมชาติทีมชาติไทยในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากจะมอบเหรียญทองนี้ให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ที่ส่งแรงใจมาให้เราค่ะ
ขอบคุณมากครับ ยินดีด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ